พี่น้อง พรานจิต หมานผู้เดียวอีกแล้วพี่น้อง
เห็นนี่ แต่บ่มีแนวของ
โอ้ พี่น้อง ลูกปลาโด 8 ขีดพี่น้อง คันฮักหลายกำจังซี่ละ 8 ขีดโลดพี่น้อง <laughs> ปลากำลา <laughs> พรานจิตเราว่า ทีมงานว่าปลากำลา <laughs> โอ้ เวอะวะพี่น้อง เอา หมานหน่อย กินตำหน่อย โชคหน่อย โชคบ่หลายพี่น้อง ปลาค่อใหญ่เอาลูกปืนไปกินแอนเซียน มื้ออื่นก็สิมานำหาซากอยู่ สองลูกมื้อนี้ พรานถมก็ลูกหนึ่ง ปลาค่อใหญ่เอาไปกินพี่น้อง ถ้าฮักหลายนี่ เกือบมันบ่ยั้ง ป๋องยาสวบอยู่ใต้ <laughs> สวบคักสวบแน่ สวบอยู่ใต้ป๋องยา อันฮักหลายพี่น้องเอ้ย ยากผู้หมานน่ะ คนผู้หล่อ นี่มันผู้ฮ้ายดอกเนี่ย
ว้าว
<laughs> เอา หมานหน่อย กินลำหน่อย โชคหน่อย
เสียดายครับว่า
เออ
ลูกปืนใหม่แหกทีเดียวซ้ำ
มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นสิพามาเก็บซากศพมัน
นี่ไปยังไงมานั่งอยู่เนี่ย
ก็บอกนี่แหละพี่น้อง หมานๆ ของเรานี่บอกนี่ เนี่ย เอ็นนี่ เอ็นนี่หลุดไปนำปลาค่อใหญ่พี่น้อง เราว่าประมาณจัก 3 โลกว่านี่ละ อันนี้ก็ยิงอยู่นี่ละนี่ ลูกปลาโดนี่ อยู่หมายกระโดนนี่ พู้นหม่องยิงพี่น้อง ประมาณ 16 17 เมตรละพี่น้อง เอา โชคหน่อย กินตามหน่อย ต้มบ้านพุ้นละเนาะ ที่ต้มกินอยู่ห้วยมันสิแม่นบ่ 6 โมงแลง <laughs> บ้านต้มมาต้มใส่ละเฮาว่าซั่น <laughs> ต้มใส่หม้อกินอยู่บ้านพุ้นละพี่น้อง มาเด้อ มาแลงไปกินข้าวเย็นข้าวแลงนำกัน ปลาชะโดน้อย ลูกปลาโดพี่น้อง
วิ่งไหลวิ่งวิ่งวิ่งก็บ่ย้านเลย
เอิ้นพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มากินนำฮักหลายมื้อแลง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม